หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม กับ กับขบวนที่พ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับชมอยู่นี้นะครับก็เป็นขบวนต้นเทศของชาวตำบลกุดปะขาวนะครับ ตำบลกุดปะขาวก็ประกอบไปด้วยเจ็ดหมู่บ้านนะครับ พี่น้องอาจจะแปลกเจอนะครับ เจ็ดบ้านเบลอขึ้นหลายกระดอสนั้นนางลำ นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับนางลำต้องถือได้ว่า ได้รับนะครับการสัมพันธไมตรีนะครับจากประเทศใกล้เคียงนำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องจากสปปลาวนะครับ ซึ่งแฝงอยู่ในขบวนนี้นำนะครับ ที่จริงแล้วกุดปะขาวนะครับเป็นตำบลน้อยๆนะครับแค่เจ็ดหมู่บ้านนะครับแต่นางลำ ปริมาณเกินนะครับ ลายเกินนะครับจำนวนประชากรก็เนื่องด้วยว่าได้รับการเจริญสัมพันธไมตรีนะครับจากพี่น้องฝั่งซ้ายนำนะครับก็เป็นเหตุให้ว่านางลำเฮา เลยจำนวนมากมายนะครับนี่กับอีกโซนหนึ่งนั้นกะมิสามารถมาล้มฟ้อนได้ซึ่งเพิ่น กะ แต่ความประสงค์ที่ละมาลงขบวนฟ้อนแห่เทศของอำเภอเขาวงของเฮาปีนี้นำ ตกค้างอยู่ฝั่งซ้ายอีกกันหลายครับพี่น้องเนื่องจากน้ำของขึ้นนะครับน้ำของขึ้นเฮ้อน้อยห้ามฟังมีได้ครับพี่น้อง ก็เลยตกล่นนะครับ มีสามารถมาลุ้นขบวนนี้ได้อีกแต่จำนวนหลายอยู่นะครับ จ้าถือได้ว่าพวกเรามิได้เอาเปรียบตำบลอื่น นะครับการเนื่องโดยว่าความสมัครสมานสามัคคีนะครับของพี่น้องชาวตำบลกุดปะขาวนั้น ก็เป็นที่หนึ่งมาตลอดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตำบลกุดปะขาวปีนี้นะครับก็ ประกอบไปด้วยขบวนนางรำนะครับ มีการฟ้อนรำและก็ ต่อจากนั้นก็จะเป็นการอนุรักษ์นะครับ หัตถกรรมพื้นบ้านนะครับเป็นการทอผ้านะครับ พื้นเมืองนะครับและก็จะต่อด้วยเศรษฐกิจพอเพียง และกระบวนสุดท้ายก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ ขึ้นซื้อลือซ่าของตำบลกุดปะขาวนะครับก็คือ กุดปะขาวดินแดงปั้นอุปั้นแอ่งเอาไปขายก็พอนะครับที่ได้ก้าวติปะเดี๋ยวมาตลอดนะครับ และก็สร้างชื่อเสียงในตำบลกุดปะขาวนั่นก็คือ ขบวนเครื่องปั้นดินเผาซึ่งจะอยู่เป็นอันดับสุดท้ายของขบวนนะครับ ครับก็ กล่าวคำว่าสวัสดีและก็สบายดีนะครับทั้งพี่น้อง ฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับขบวนที่ท่านได้รับชมอยู่นี้นะครับก็คือขบวนต้นเทศของตำบลกุดปะขาวนะครับ ซึ่งตำบลกุดปะขาวประกอบไปโดยเจ็ดหมู่บ้านนะครับถือได้ว่าเป็นตำบลที่น้อยที่สุดนะครับในอำเภอเขาวงนะครับ มีแค่เจ็ดหมู่บ้านนะครับแต่นางล่ำเฮ้าเป็นเพอคือจังหลายมื้อนี้นะครับ กะโดยที่ว่าเฮ้า ไปเจริญสัมพันธไมตรีนะครับกับพี่น้องฝั่งซ้ายนะครับว่าง่ายๆกับเฮ้าเข้าสู่อาเซียนนั่นเองนะครับ ซึ่งเฮ้าก็ได้มีการเจริญสัมพันธไมตรีและก็ได้นางล่ำจากฝั่งซ้ายแฝงอยู่ในขบวนเฮ้านำก็เลยเอ็ดให้ขบวนนางล่ำเฮ้ายาวนะครับแล้วก็หลายนะครับ อันนี้มีนับโลกที่พี่น้องตกเลิกนะครับมีสามารถห้ามน้ำของได้เพราะว่าฝนตกแห้งว่างสองสามเมือน เพื่อน้อยห้ามน้ำของไม่ได้นะครับเอเดอร์เซเจอยุกลายทัดนะครับ ที่ไม่อาจหามมาลงขบวน นะครับในมือนี้ได้นะครับ ที่พี่น้องรับชมอยู่นี้นะครับก็เป็นขบวนฟ้อนรำที่สวยงามมากนะครับของชาวตำบลกุดปลาค้าวนะครับซึ่งปีนี้นะครับ ตำบลกุดปลาค้าวเฮากาได้จัดนะครับมีต้นเทศนะครับ พอรวมประเพณีแห่เทียนพรรษาของอำเภอเขาวงขึ้นนะครับ ก็ประกอบไปด้วยขบวน นางรำนะครับ แล้วก็จะได้ขบวนการอนุรักษ์นะครับหัตถกรรมพื้นบ้านก็คือการเอ็ดหุ้มเอ็ดไฟนะครับและก็จะต่อด้วยขบวนเศรษฐกิจพอเพียง และก็สุดท้ายก็คือเป็นขบวนเครื่องปั้นดินเผานะครับ ครับขอสวัสดีนะครับคณะกรรมการทุกท่านและกับ ท่านผู้ชมดูในขณะนี้นะครับ นี่คือขบวนแห่เทียนของชาวตำบลกุดปลาค้าวนะครับพี่น้อง ตำบลกุดปลาค้าวประกอบไปด้วยเจ็ดหมู่บ้านนะครับเป็นตำบลน้อยๆนะครับตำบลน้อยที่สุดของอำเภอเขาวงแล้วนะครับ แต่เป็นเบอร์พี่น้องจึงได้เห็นประชากรนางรำมากมายถึงขนาดนี้นะครับ คงละมีแป้เจอนะครับเพราะว่าโดยการนำของท่านกำนันพงไพสันจรเลิศนะครับเพิ่นได้ความสัมพันธ์ทำไมตีดีนะครับกับพี่น้องอาเซียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพี่น้องทั้งสปปลาวนะครับ คณะกรรมการทุกท่านขออภัยนะครับย่าหาว่าพุทธประขาวโกงประชากรเด้อครับเพราะว่าเส้นหนึ่งนางรำอยู่ในขบวนนี้เขาได้รับการเจริญสัมพันธไมตรีจากพี่น้องสปปลาวเป็นส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งมิสามารถห้ามน้ำของได้นะครับเนื่องจากน้ำของขึ้นสูงเพื่อน้อยห้ามฟังมีใดนะครับโซนนี้ก็เป็นที่น่าเสียเจออยู่นะครับที่เพิ่นมี สามารถมาลงขบวนฟ้อนได้ท่านตามเวลานะครับครับตำบลกุดปลาขาวของเฮาปีนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับกระบวนนางล่ำนะครับแล้วก็จะได้กระบวนนะครับการทอผ้าพื้นเมืองนะครับ ต่อโดยเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ เครื่องปั้นดินเผานะครับ ครับก็ ขอ แจ้งนะครับกับพี่น้องเฮานะครับกันว่า กุดปลาขาวคือเอามาลายศีรษะแท้สนันนะครับกาโครงการตามที่ผมได้เกินไปแล้วนั้นนะครับ